ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โชต้าลุยต่อ ส่องไลน์อัพลิเวอร์พูลบุกรังเวสต์แฮม ค่า สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงลิเวอร์พูลเกมไปเยือนเวสต์แฮมในวันพุธนี้ แนวรุกคงให้ดิโก้โชต้าออกสตาร์ตต่อ หลังเพิ่งทำไป สอง ประตูในนัดเฉือนฟอเรสต์ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำทัพหงส์แดงออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย คล็อปป์ตั้งเป้านำลิเวอร์พูลเก็บ สาม คะแนนให้ได้เพื่อต่อความหวังที่จะติดท็อปโฟร์คว้าโควต้าไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า แม้เป็นงานยากหลังเวลานี้ยังรั้งอันดับ เจ็ด ก็ตาม เกมนี้คล็อปป์จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่บาดเจ็บอยู่อย่างโรเบโต ฟีร์มิโน สเตฟาน บายเซติช คาวิน แลมซี่ และนาบีเกตา โดยคาดว่า สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงลงดวลขุนค้อนจะมีหน้าตาดังนี้ ผู้รักษาประตูอลิสัน เบเกอร์อลิสัน เบเกอร์ในทวารมือหนึ่งชาวบราซิเลียนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไปแน่นอน กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เจอร์มาติป เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรูโรเบสัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะลงประจำการแบ็คขวา ส่วนฝั่งซ้ายเป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบสันเหมือนเดิม ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กอาจปรับเปลี่ยนให้เจอร์มาติปลงมายืนคู่กับเฟอร์กิล ฟานไดค์แทนอิบราฮิมาโกนาเต้ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อย และฟอร์มไม่ค่อยดีในเกมเฉือนชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อสอง กองกลางฟาบินโญ่ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เตียโก้ อัลคันตาร่า ฟาบินโญ่จะยืนต่ำทำหน้าที่ตัวรับคอยตัดเกมอยู่ข้างหลังจอร์แดนเฮนเดอร์สัน และเตียโก้ อัลคันตาร่าที่กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้ว ทำให้เคอร์ติสโจนคงต้องถอยกลับไปนั่งสำรอง กองหน้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิโก้โชตา ดาร์วิน นูนเยซ คล็อปมีตัวเลือกในแดนหน้าให้ใช้งานหลายราย ทั้งหลุยส์ ดิอาซ ปีโคลอมเบียหายเจ็บและลงมาเล่นเป็นตัวสำรองในนัดชนะฟอเรสต์ โดยขาดแค่โรเบโต ฟีร์มิโนที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อ ทางแนวรุกฝั่งขวายังเป็นโมซาลาห์เหมือนเดิม โดยเล่นร่วมกับดิโก้โชตาที่เพิ่งทำสองประตูในเกมชนะฟอเรสต์ และดาร์วิน นูนเยสที่คงได้สลับกลับมาเป็นตัวจริง แทนโคดี้ กักโป หงส์ผวาอาถรรพ์ชุดขาวใส่เยือนคอนพุธนี้ลิเวอร์พูลมีสถิติที่น่าห่วงแพ้เกือบทุกนัดที่ใส่ชุดขาวลงสนามในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ก่อนลองของอีกครั้งนัดเยือนเวสต์แฮมวันพุธนี้ หงส์แดงมีคิวไปเยือนขุนค้อนในศึกพรีเมียร์ลีกวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ โดยกำหนดออกมาแล้วว่าจะใส่ชุดเยือนสีขาวลงสนาม ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลไม่ค่อยถูกโฉลกนักกับการสวมชุดสีขาวชุดนี้ เพราะใช้งานมาแล้ว ห้า นัด ปรากฏว่าแพ้ไปถึง สี่ นัด ส่วนอีกนัดได้เพียงผลเสมอไม่สามารถคว้าชัยชนะได้เลย ผลงาน ห้า นัดในการสวมชุดขาวลงเล่นฤดูกาลนี้ แพ้แมนยูไนเต็ด หนึ่งต่อสอง รายการเยือน แพ้อาร์เซนอล สองต่อสาม รายการเยือน แพ้ฟอเรสต์ ศูนย์ต่อหนึ่ง รายการเยือน เสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อศูนย์ รายการเยือน แพ้บอร์นมัธ ศูนย์ต่อหนึ่ง รายการเยือน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลกำลังลุ้นติดท็อปโฟร์ให้ได้เพื่อไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ โดยปัจจุบันรั้งอันดับ เจ็ด ด้วยการมี ห้าสิบ คะแนน ตามหลังอันดับ สี่ แมนยูไนเต็ด เก้า คะแนน และแข่งมากกว่าปีศาจแดง หนึ่ง นัด คล็อปอัปเดตการหาผอ.กีฬาใหม่หงส์ เจอร์เก้น คล็อปยืนยันว่าการค้นหาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง แต่อธิบายว่าเขาจะไม่ใช่คนที่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายในแง่ของการแต่งตั้ง จูเลียน วอร์ดซึ่งกำลังอยู่ในบทบาทนี้จะก้าวลงจากตำแหน่งเมื่อจบฤดูกาล เขาเข้ามารับงานนี้เมื่อ สิบสอง เดือนที่แล้ว เมื่อไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเลิกจากไปหลังจากอยู่กับทีมมา สิบ ปี โครงการสรรหานักเตะของลิเวอร์พูลได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางสำหรับผลงานที่พวกเขาทำเพื่อดึงผู้เล่นอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์ เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ ฟาบินโญ่ อลิสัน เบเกอร์ และเมื่อไม่นานมานี้ก็ดิโก้ โชตา และโคดี้ กักโป บุคคลเบื้องหลังที่สำคัญก็ยังอยู่อย่างเดฟ ฟาโรและแบร์รี่ ฮันเตอร์ แต่การพูดคุยก็ยังคงดำเนินต่อไป และคล็อปซึ่งจะพาทีมไปเยือนเวสต์แฮมในวันพุธได้สรุปว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมจะรับผิดชอบในการพูดคุยครั้งสุดท้าย ผมไม่ได้เกี่ยวด้วยในการพูดคุย แต่อาจจะอยู่ในการพูดคุยกว้างๆ ใช่ คล็อปกล่าว ผมไม่ใช่คนในสโมสรที่สามารถให้คำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับจุดยืนได้ มันอยู่ในมือของคนอื่น สิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือ มันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตอนนี้มีกี่สโมสรที่ไม่มีผู้อำนวยการกีฬา มีสโมสรไหนที่ไม่มีผู้อำนวยการกีฬาหรือคนที่มีบทบาทเป็นผู้อำนวยการกีฬาหรือเปล่าล่ะ ซิตี้ อาร์เซนอล ไม่ยูไนเต็ด พวกเขามีผู้อำนวยการกีฬาไหมล่ะ เกือบทุกทีมมีผู้อำนวยการกีฬา นั่นเพราะมันสมเหตุสมผลกับการตัดสินใจ วิธีที่ผู้จัดการทีมเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่กระบวนการ ถ้าผู้จัดการทีมต้องทำแบบนั้น ผมไม่รู้ว่าในอดีตพวกเขาจะทำแบบนั้นกันยังไง ก็ประมาณนั้น คุยกับเอเย่นทุกคนและอะไรทำนองนี้ และคุยเกี่ยวกับน้ำหนักที่นั่นและที่นี่อย่างต่อเนื่อง คุณต้องการคนสำคัญสำหรับสิ่งนั้น มันไม่มีโอกาส และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม ใช่ผมมีความสุขกับโครงสร้างทั้งชายหรือหญิงที่เรานำเข้ามา จะถูกต้องอย่างแน่นอน แต่ไม่มีอะไรจะพูดในตอนนี้ ผลงานดีขนาดนี้ ฟานไดค์ชูซาลาห์ว่าที่ตำนานลิเวอร์พูล เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังคนดังของลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะถูกยกให้เป็นตำนานของทีมในอนาคตอย่างแน่นอน ซาลาห์ทำผลงานให้กับหงส์แดงได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงขั้นยิงให้ทีมได้แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูจากการลงเล่น สองร้อยเก้าสิบแปด นัดในทุกรายการ และเขาก็ทำให้ทีมได้แชมป์เยอะพอตัวด้วย ฟาน ไดค์เผยว่านักเตะหลายคนของที่นี่มีส่วนช่วยให้ทีมได้แชมป์รายการใหญ่ๆหลายรายการ โมจะถูกยกให้เป็นตำนานของทีมอย่างแน่นอน เขาเป็นคนที่มีความสำคัญกับเรามากๆ ผมคิดว่าหลังจากนี้คนในโลกภายนอกจะยกย่องสิ่งที่เขาทำได้มากกว่านี้อีก สำหรับเราเองนั้นเราประทับใจกับทุกอย่างที่เขาทำในทุกๆวัน เราได้เห็นว่าเขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง เขาแค่ต้องเดินหน้าทำแบบนั้นต่อไปให้ได้ แข้งเป้าหมายลิเวอร์พูลยันชัดซัมเมอร์นี้ย้ายแน่ จะไม่ทนไรอันกราเวนเบิร์ชกองกลางดาวรุ่งตัวสำรองของไบเยิร์นมิวนิกเผยความต้องการชัดสำหรับการย้ายออกจากอาริอันส์อารีนาเมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการขึ้น ภายหลังไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควรจะเป็นในการเล่นกับบาเยิร์นปีแรกและกำลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางลิเวอร์พูล กราเวนเบิร์ชเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่สร้างชื่อขึ้นกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมชนิดที่เป็นตัวหลักได้เล่นเกือบหนึ่งร้อยนัดในช่วงสองซีซั่นหลังจนเข้าตาบาเยิร์นมิวนิกจ่ายสิบแปดล้านยูโรพ่วงออปชั่นจ่ายเพิ่มห้าล้านยูโรดึงเข้าเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามเจ้าหนูวัยยี่สิบกลับไม่อาจแจ้งเกิดกับเสือใต้ได้ทั้งในยุคของยูเลียนนาเกลมันและตอนนี้ที่เปลี่ยนกุนซือมาเป็นโทมัสทูเคิลจนได้เล่นแค่ยี่สิบแปดนัดจนถึงตอนนี้ สถานการณ์ที่เป็นทำให้กราเวนเบิร์สตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกโดยไม่ขอรอโอกาสเป็นสำรองอดทนต่อไปเป็นปีที่สอง การได้ร่วมซ้อมและลงสนามในระดับสูงเป็นเวลาหนึ่งปีคือสิ่งที่สวยงามและเป็นประโยชน์กับผมมากกราเวนเบิร์สที่เป็นข่าวว่าลิเวอร์พูลพร้อมเซ้งตัวไปเสริมแดนกลางกล่าวกับสื่อบ้านเกิด แต่โดยมากคือเรื่องของการฝึกซ้อมไม่ใช่เกมการแข่งขัน มันจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วในซีซั่นหน้าผมต้องการกลับไปลงสนามแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์อีกครั้ง ตอนนี้ผมยังไม่ได้คุยกับบอร์ดและเราต้องรอดูกันต่อแต่มันชัดเจนว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับผมไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ สื่ออังกฤษยกลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งซิลแม็กอลิสเตอร์ซัมเมอร์นี้สโมสรลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการคว้าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางจากไบรตันเหนือคู่แข่งสำคัญในพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดซัมเมอร์นี้ กองกลางของทีมเจ้านกนางนวลถือเป็นเป้าหมายสำคัญของเจอร์เก้น คล็อปป์ในการเสริมทัพหน้าร้อนหลังจากที่ตัวโชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสังกัด รวมทั้งยังสามารถช่วยพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาครองได้เมื่อปลายปีที่แล้วด้วย มีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องว่าลิเวอร์พูลนั้นเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการทาบทามแม็กอลิสเตอร์ ซึ่งทาง Ninety Minutes ของอังกฤษก็เชื่อว่าพวกเขามีโอกาสสูงที่จะได้แข้งรายนี้ไปร่วมทีมท่ามกลางความสนใจจากบรรดาคู่แข่งอย่างเชลซี แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์และนิวคาสเซิล คาดกันว่าค่าตัวของกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ โดยการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ได้รับการยืนยันจากปากบิดาของแข้งอาร์เจนไตน์ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วว่าเส้นทางอาชีพในขั้นต่อไปของเขากำลังจะผ่านไปและเขาก็จะได้ไปเล่นกับทีมอื่น ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนในขณะที่การพูดคุยเพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดในเดือนหน้าและตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเขาจะเป็นผู้เล่นของทีมอื่นอย่างแน่นอน หงส์และสาลิกาสนคว้าชูสเสริมหลังบ้าน เพอร์ชูสกองหลังที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับโตริโนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากหลายสโมสรจากพรีเมียร์ลีกในซัมเมอร์นี้ นิวคาสเซิลที่กลายเป็นทีมเงินหนามีข่าวเชื่อมโยงว่าอยากจะได้ชูสมาจากโตริโนมาหลายสัปดาห์แล้ว ซึ่งเขาก็จะสามารถมาร่วมงานกับเพื่อนร่วมชาติอย่างสเวนบอตแมนได้หากเขาย้ายไปไทยไซด์ ตามรายงานจากเกาโชแมกกาโตเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลก็สนใจชูสซึ่งเขาจะสามารถมาเล่นร่วมกับเฟอร์กิลฟานไดค์เพื่อนร่วมชาติได้เช่นกัน ตัวเลือกทั้งสองน่าจะเพิ่มค่าเหนื่อยและเสนอโอกาสในการเล่นฟุตบอลยุโรปให้กับเขาได้ โดยนิวคาสเซิลมีโอกาสดีที่จะได้ตั๋วแชมเปี้ยนลีกภายใต้การคุมทัพของเอ็ดดี้ฮาวและหงแดงก็มีโอกาสมากขึ้นในการที่จะได้ไปเล่นยูโรปาลีกซีซั่นหน้า ชูสย้ายมาโตริโนในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัวราว เก้า ล้านยูโร แต่ตอนนี้ค่าตัวของเขาก็พุ่งขึ้นไปกว่าเท่าตัว ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีสร้างความประทับใจได้ในช่วงเวลานั้น และก็ยิ่งเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และได้รับการเสนอชื่อให้อยู่ในทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของเซเรียอาด้วย หลังจากช่วยทีมเอาชนะลาซิโอ หนึ่งต่อศูนย์ ที่สตาดิโอโอลิมปิโก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นิวโจนจโกรายงานว่าชัดเจนว่าผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์คือเป้าหมายที่สำคัญสำหรับการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการเปิดเผยรายชื่อของผู้เล่นมากมายเกิดขึ้นในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาท์ ไรอันกราเวนเบิร์ช และอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ต่างก็โดดเด่นอยู่ในรายชื่อเป้าหมายของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก และนอกจากตำแหน่งกองกลางแล้ว ก็จะมีผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเจอมาติปนั้นทำการตัดสินใจที่จะย้ายออกไปขณะที่ผู้รักษาประตูสำรองก็จำเป็น หากควีวินเคลเลอร์ต้องการเวลาในการลงเล่นมากขึ้น เขาก็จะย้ายออกไปเช่นกัน ตอนนี้ที่ชัดเจนแล้วว่านาบีเกตา โรเบโต ฟีร์มิโน่ และอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลน จะย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ หลังจากที่สัญญาของเขาสิ้นสุดกับสโมสร ส่วนเจมส์มิลเนอร์อาจจะย้ายออกไปเช่นกัน แม้ว่าสัญญาใหม่จะยังไม่ถูกตัดออกไปในตอนนี้ ขณะที่เน็ตฟลิปน่าจะถูกขายในที่สุด และอาตูเมโลก็จะกลับไปยังยูเวนตุสเมื่อสัญญายืมตัวของเขาสิ้นสุดลง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ